วิธีการง่ายๆเดี๋ยวหมอแท็กขึ้นอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีความแบบยับยับเยอะๆที่หมอฉีดตื้นๆมากๆเพื่อจะกระตุ้นชั้นตรงนี้ไม่ให้มันหลวมเหมือนหน้าผาก เรื่องความความแน่นความซอฟต์ของผิวชั้นบน เนาะวิธีการง่ายๆเดี๋ยวหมอแท็กขึ้นอย่างเงี้ยเห็นปะ มันจะมีความแบบยับยับเยอะๆแล้วหลวมๆเหมือนพลาสติก แต่อันนี้จะไม่ใช่มันจะเป็นกล้ามแน่นๆเพราะว่าเราผิวชั้นตื้นก็แน่นครับเนี่ยผมขยับให้เห็นไหมมันจะไม่เป็นแบบคล้ายๆอย่างนั้นซึ่งเนี้ยถ้าปล่อยถึงไว้จะเป็นรอยถาวรเราต้องพยายามแบบฉีดโบท็อกซ์ค้างไว้นี่ ทีนี้หมอจะดันไปทาง hairline เยอะๆเพราะตรงเนี้ยยกได้ตรงสูง ข้างนี้เสร็จแล้วนะครับ ยกตามห้า quadrant เรียบร้อยนะครับ แต่ผิวแน่นขึ้นเยอะเลยนะคนไข้วันนี้ ตอนแรกมันจะข้างเนี้ยมันจะมีความเรื่องหลวมๆเพราะพยายามที่มันเป็นที่หมอฉีดตื้นๆมากๆเพื่อจะกระตุ้นชั้นตรงนี้ไม่ให้มันหลวมเหมือนหน้าผาก ตอนนี้คือแน่นดีเลย ไม่มีปัญหาเรื่องหลวมเลย นวดก็ประมาณนี้ก็ได้ครับไม่ต้องนวดแรงเนาะไม่ไม่ช้ำเยอะ แต่วันนี้ยังไม่เห็นรอยช้ำนะ ตอนทำเสร็จ เอาอุ้งมือครับยกตรงเยอะๆนะตรงนี้ยกตรงนี้ขึ้นมาใช้ท้องมือยกแล้วก็ลูดขึ้น มันจะได้ทำหน้าคนไข้หน้าเรียวขึ้นหน้ายกขึ้นแล้วก็ลดร่องน้ำหมากนะครับ ยกขึ้นได้เลยเพราะหมอวางให้หมดแล้วทุกแนวเลย ให้เน้นยกเป็นพิเศษ